กาแฟตอนเช้ากันครับ ที่ร้านข้าวขาหมูลุงอ้วน มีปาท่องโก๋สักหน่อย ไข่ลวก สัก2ใบ สำหรับกาแฟนะครับถ้าท่านใดที่ ทานเป็นกาแฟดำได้เนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ดี นะไม่ต้องใส่ น้ำตาลอะไร บางครั้งอายุเยอะแล้วเนี่ยนะกินหวานมากเกินไปกินเค็มมากเกินไปกินมันมากเกินไป มันก็ ไม่เกิดประโยชน์แถมจะมีโทษอีกต่างหาก กาแฟดำแรกๆกินแล้วก็อาจจะกินยากหน่อย แต่พอถ้าเราทานไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะคุ้นเคยไปเอง
ขายได้ขายง่าย
ก็ฝากร้านข้าวขาหมูนะของลุงอ้วนซอยคัดเดย์ด้วย อยากจะซื้อ ใส่กล่องกลับบ้านก็ได้ นะที่ร้านเขาก็จะมีที่ให้นั่งทานได้ด้วยนะมีโต๊ะให้นั่งก็ หาทานกันได้ตั้งแต่เช้าเป็นต้นไป จนกว่าของจะหมด ขอบคุณทุกท่านครับ